กลับสวัสดีทุกคนนะครับผมกับเช้าวันที่ 21 นะ วันนี้ก็มาดูแนวทางของฮานอยนะครับฮานอยเมื่อวานนี่เป็นยังไงบ้าง มาดูกันก่อนนะครับ เมื่อวานเปิดกิจมาดีนะครับเปิดกิจมา เมื่อวานให้ตรงนี้มากิจที่ ข้างบนออก507โอ้ยไม่มีนะครับเข้าเด่น7นะเมื่อวานก็7ชนนะเด่น7เข้ามา07ไม่ได้จับนะวันก่อนมีนะ <laughs> เมื่อวานไม่เน้น72 76มาออก0507แล้วก็ล่าง47เข้าตัวนี้นะครับ47 74นะครับ ไปถึงกาชาดนะครับกาชาดเขาเป็นอะไรกับเฉพาะกิจหรือเปล่าวันไหนกาชาดเข้านี่กิจไม่เข้านะถ้าเข้ากิจเนี่ย จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ถ้าเข้ากาชาดส่วนมากจะเข้ายาว <laughs> เมื่อวานกาชาดออก452แล้วก็35ไม่โดนเลย แล้วก็ไปพิเศษนะครับ565แล้วก็ล่างนะครับ8228ชุดนี้นะครับ82วันก่อนก็มาวะเนี่ย ใช่ไหมก็มาตัวเดิมอีก7447นะครับซึ่งผมไปเน้นชุดน้อยรวมเนี่ยมากิจนะครับแล้วก็82มาคู่นี้ ไปถึงรอบปกติ439ไม่มี แล้วก็90 30 003 02รอบ V มาแค่นี้นะครับ มาแต่ล่างนะครับเมื่อวาน74แล้วก็82เพราะฉะนั้นไม่ได้ลุ้นบนเลยนะครับ เนาะเสียดาย ก็มาประมาณนี้นะครับ7กับ8มาคู่แต่มา74กับ82จับไม่ถึง07นะครับเฉพาะกิจ งั้นจะได้บนด้วยนะครับจับสูงเกินไม่ใช่ไม่ถึงนะครับเมื่อวานตัวเลขออกกระจายนะครับทั้ง0ทั้ง5อะไรมาเนี่ย ประมาณนี้แล้วครับถ้ามาสไตล์นี้ก็คือ เราจะเข้าเยอะๆยากนะครับขอให้มาแบบ ตัวเด่นเราแล้วมันเรียงแต้มมันจะง่ายกว่านะครับ มันจะมีสิทธิ์มามากกว่านะครับเพราะว่าผมไม่ได้จับกระโดดอ่ะ วันนี้มาดูฮานอย ฮานอยว่าจะเด่นอะไรนะครับ ของวันนี้ผมวางเด่นไปที่วันนี้วันพระด้วยเปล่ามีลาวพัฒนาด้วยนะครับ วันนี้ผมวางเด่นไปที่8กับ9นะครับเมื่อวาน7 8วัดใจ7 8ไป 2-3 วันละวันนี้ขอขึ้นไปแต้มหนึ่งเป็น8กับ9นะครับมาดูเฉพาะกิจ จะเด่นไปที่ตรงนี้ครับ8 9แล้วก็2 3มาดูตัวเด่นเขาเลย 82 83 92 93 89แล้วก็23นะครับชุดเด่น ส่วนตัวรองนะครับ ตัวรองก็ จะมี ตัวรองก็จะมี ตัวนี้นะครับตัวรอง รองไปที่ มี93แล้วใช่ไหม วันนี้กระโดดไปนิดนึงนะ95 96 97นะครับ แล้วก็มี85 86นะครับ ตัวเน้นนะครับที่น่าจะมา82 83แล้วก็92 93นะครับ82 83 92 93นะเฉพาะกิจทีนี้มาดูของนอยรวมนะครับ นอยรวม วิ่งไปเลย82 83 85 86 89 92 93 95 96 97นะครับ แล้วก็ มี23อีกตัวหนึ่งนะครับ23นี่เหมือนจะเด่นหลายสูตรอยู่เหมือนกันนะครับ นะจับ23ชุดนี้ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูตัวที่ผมเน้นให้นะครับสำหรับของน้อยรวมนะครับ ของน้อยรวม นะครับก็ จะมีเด่นไปที่82 89นะครับ82 92น่าจะขาดไม่ได้เลยนะครับ 23นะครับ 1 2 3 4 5 อะไรอีก 82 83 92 93นี่แหละผมมองมาอยู่ประมาณนี้มี3มีอะไรเนี่ย อ่ะนะครับสำหรับของ เด่นน้อยรวมนะครับ1 2 3 4 5 6 6 ชุดนะครับ โชคดีทุกคนนะครับสำหรับ2ตัวเนาะส่วน3ตัวนะเดี๋ยวมาดู3ตัวก่อนนะครับ3ตัว ผมวางไว้ที่982แล้วก็793นะครับผมชอบ2ชุดนี้ขอให้แตก3ตัวนะครับสำหรับของฮานอยโอเค ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับ แนวทางของฮานอยนะครับ โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ